สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นี้ครับ กับเล่าให้ฟัง ก็คลิปนี้ครับ เอาเรื่องราวของสมุนไพรมาแหลงกันเล่าครับ ก็เล็กก่อนนะครับ เล็กเอียดๆ นะครับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับ เวลาหลานเหลนถูกมีดบาด ถูกอะไรเกี่ยวเลือดออกนะครับ ก็ใช้ใบขี้ไก่นี่แหละครับ คนภาคใต้บ้านผมเรียกว่าใบขี้ไก่ แต่ภาคกลางนะครับ เรียกกันว่า ใบสาบเสือนะครับ หรือว่าต้นสาบเสือ ก็มีที่มาเลยครับ ก็เล่ากันว่านะครับ เล่ากันว่า คนโบราณนะครับ เข้าป่าครับ ไปเจอเสือ ก็แล่นเข้าดงสาบเสือนี่แหละครับ เพื่อไปอำพรางตัวเพื่อความปลอดภัย เสือไม่ได้กินคนครับ เพราะว่าต้นนี้นะครับ ที่เขาว่าเป็นต้นสาบเสือ หรือว่าใบสาบเสือ เวลามายีแลครับ กลิ่นคล้ายๆ กับสาบของเสือแหละครับ ก็เป็นสมุนไพร สมุนไพรหนึ่งนะครับ ที่ใช้ห้ามเลือด แล้วก็สรรพคุณอีกหลายๆ อย่างนะครับ แต่ว่าแต่ก่อนนะครับ ผมใช้ใบสาบเสือนี่นะครับ มาห้ามเลือด ก็คลิปนี้ครับ เอาที่มามาบอกเพื่อนๆ ว่า ไซเขาถึงเรียกว่า ต้นสาบเสือ หรือว่าใบสาบเสือครับ สวัสดีครับ